ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โปรดครับ บางอะไรลูก
บางแสน
บางแสนครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนเฮอริเทจแล้วครับโปรด ทางนี้ลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง
สอง
ครับโอเคก็มารับ bib ครับรับ bib กับ ชุดวิ่งหอมลูกทีนึง คือไม่เหงาเลยครับลูกนั่งมาเป็นเพื่อนตลอดทางเลยแต่หลับนะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างนะโปรดไปไหม
ไป
ไปครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ลาบีบรับเสื้อ อ่าเยี่ยม ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับขอดู เอส เอ็ม เอส ก่อนเนาะเราก็เตรียม บัตรประชาชนเอาไว้ให้เขาด้วยนะ ผมว่าแป๊บเดียวเชื่อป่ะ ใช้เวลาไม่นานแน่นอน สิบสอง นะครับ ได้ครับ อ่าแล้วเราก็จะได้เป็น คิว อาร์ Code มานะครับ โอเค แล้วเขาก็จะมี ด้านขวาเลยครับ
ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ถ้าแน่นหรือหลวมแจ้งหนูได้นะ
อ่าผมต้องติดตั้งแต่
อันนี้แน่นไปไหม
นั่นเป็นนิดนึง
วันนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ อันนี้พอไหม
คลายคลายนิดนึงก็ได้
ไม่ถึงติดที่หลัง
คลายนิดนึง
โอเค
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่า แล้วมันยังไม่ได้แข่งตอนนี้มันแข่งคูณพรุ่งนี้เช้าอ่ะแล้วผมจะทำอีกงานอื่นไม่ได้
เรียบร้อยครับ ได้บิบมา เราก็จะเข้าไปในโซนรับเสื้อกันต่อนะครับ
สิบสามด้านนี้เลย
อ่า ก็จะมีโรบอกนะ โรบอกสิบสามนะครับ ก็เข้ามาเลย นี่ โรสิบสามนะจ๊ะ อ่า รอสักครู่นะครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อจุดที่สี่ได้เลยนะคะด้าน
จุดที่สี่
ค่ะ
โอเค ได้ครับ เราก็ได้บิบมาแล้วครับ ทีนี้ก็จะไปจุดที่สี่ก็คือ จุดเช็ค chip checking นะครับ โอเค ครับ แล้วก็รับเสื้อวิ่งครับ อ๋อ จะมีบอก ห้า เค สิบ เค ครับ L ครับ
เชิญในนี้ค่ะ กัดอยู่นี่แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ได้เสื้อมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จุดต่อไปจะเป็นจุดเสียเงินอีกแล้ว ใช่ไหม ขอลองเข้าไปดูก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นหมวกนะ เป็นหมวก visor อุ้ย ของ Compress Sport ด้วย สวยนะ แล้วก็มีหมวกแบบอย่างนี้ เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงไหมครับว่าในงาน Expo จะมีอะไรมาจำหน่ายกันบ้างเนาะ เสื้อบางแสนยี่สิบเอ็ดก็ยังมีนะ ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนู กางเกงลิงนะครับ ไม่ใช่เกงในนะ กางเกงลายลิงนะ กระเป๋านะครับ
อายา
อันนี้ก็จะเป็นบูธของ Fix Me ครับ บูธ Fix Me นะ อ่า ลองจับดูสักหน่อยก็ได้ อ๋อ ไม่ใช่ จับเสื้อ อุ้ย ไม่ธรรมดา เสื้อเขาก็สวยนะ เหมือนเราจะมาตอนที่เขากำลังแถลงข่าวพอดีเลยครับ ก็จะคึกคักคึกคักหน่อย
L อันนี้ใช่ไหม
ไม่เอาดีกว่า เรา
ได้ในการแข่งขันจริงที่จะเกิดขึ้นในวัน
นี่นะครับ ก็จะมีเสื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นที่เสื้อครับ เยอะเลย เนาะแต่เสื้อสวย เสื้อของ โฟร์ เอฟ สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง โอ้กำลัง กำลังโปรโมทเหล่า Elite อยู่พอดีครับ
เรานั่นเองค่ะและนั่นเป็นการเฉลิมฉลองสำหรับการได้
เหล่า Elite กำลัง ขึ้นโปรโมทอยู่
Platinum Level งานแรกและงานเดียวของโลกสำหรับงานวิ่งในระยะ Half Marathon นะคะ ซึ่งนั่นถือว่าคุณแมทธิวจะเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้เป็นแชมเปี้ยนของสนาม Half Marathon ระดับ Platinum เลยค่ะ และในวันนี้เดี๋ยวเราจะถือโอกาสนี้ในการพูดคุยกับคุณแมทธิวสักเล็กน้อยนะคะ So we take this opportunity to just have a little conversation with Matthew first.
ตรงนี้ก็มี backdrop นะครับเดี๋ยวผม ว่าผมจะไปเดินใน Expo นิดนึงดีกว่า มี backdrop ให้ถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวรอออกไปถ่ายกับ
Hi, Matthew. Hi, as you're the first champion of the platinum level of Bangsaen Half Marathon just last year,
รูปดีกว่า อ่ะไปดูว่ามีอะไร บ้างบูธสปอน เซอร์ครับ
what do you think you'll be able to break your records of ten K tomorrow?
ขาด ไม่ได้นะ ต้องมีสปอนเซอร์นะ งานบางแสนคู่กันเลยเนาะ
นะคะวิถีแชมป์แล้วนะคะเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
โอ้โห อันนี้ครับ
ของเขาในระยะ สิบ กิโลเมตร
Apex Beat
ที่สร้างไว้ตอนที่วิ่งฮาล์ฟมาราธอนในปีนี้เขาจะสามารถทำลายมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
So I just translated what you just mentioned because I'm sure that
สวัสดี บูธบิเวอร์ครับ แล้วก็จะ มี
uh, a lot of our people are looking forward to see how your performance going to be for tomorrow.
นี่ New Color เนาะ Apex Beat Swift ขอโทษครับ พี่
Thank you very much.
สามสีใหม่นะ ครับราคาในงานพิเศษสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
How about you, Mister Levy? Do you think will you, well, this is
สต็อก เต็มคลัง
here, right?
อ่า
Yeah, joining us from Bangsaen ten. As Matthew is here as well. What do you think? You think you will be able to beat him tomorrow?
พี่บุลเลอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผมแป๊บครับกูรูบ้าง <laughs> เจอตัวจริงแล้วดีใจ
Yeah.
โอเคพี่บุลเลอร์ครับกับ
เมื่อสักครู่เนี่ย thank you very much เออเลวี่เมื่อสักครู่ค่ะถามคุณเลวี่นะคะซึ่งเขาเองก็
แบรนด์ บูธบูธ Apex Beat ครับ เป็นไงบ้างครับยอดขายวันนี้พี่
ก็
เป็นผู้ที่มีฝีเท้าอีกท่านหนึ่งเป็นอีกที่น่าจับตามองเมื่อสักครู่ถามว่า
มีนักวิ่งก็มาซื้ออยู่เรื่อยๆครับ
ได้ครับมี Elite ใส่
เรื่อย
พรุ่งนี้นี่เดี๋ยวจะต้องฟาด
ไหมครับพี่
ๆวันนี้
นะคะ
งานนี้
งานนี้ไม่มีครับงาน
ฝีเท้า ร่วมกับแชมป์
งานนี้
นี้ไม่มี
เก่าของเราคือคุณแมทธิวรู้สึกยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่าเขาก็จะทำ
เพราะว่า งานแรก บางแสนปีที่แล้วไหมครับพี่ Apex Beat Swift
สองปี
อย่างดี
เปิดตัว
ที่แล้ว
ที่สุดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นความ
อ่าใช่ปีที่แล้วเปิดตัว
ใช่ใช่ให้ Elite แล้วก็แชมป์ด้วยเนาะ
ท้าทายที่น่าสนใจสำหรับตัวเขาเองค่ะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวทักทายกันใหม่ขอบคุณครับพี่บุญเลิศดีใจที่ได้เจอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บุญเลิศครับ เจ้าของแบรนด์
Now, thank you for our male elite and we move on to
Apex Beat นะครับ เราเดินกันต่อ
ลำดับต่อไปเรามาคุยกับนักวิ่งฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะ
แต่สีสวยจริงๆนะ ดูดิ
Let's start with Elia.
สวยทุกสี
So, how are you, Elia, today?
อ่าเราไปดูกันว่าจะมีอะไรอีกนะครับ ก็จะมี Active Peak
Hi, Elia.
นะครับ อะมิโน แล้วก็อันนี้บูธ เนยเต๋านะครับเนยเต๋า เนาะมีบูธเสื้อผ้ากีฬาเนยเต๋า แว่นกูดเดียหมวก ยับเซอร์
Now we take this opportunity to
หมวกยับเซอร์ก็มา
hear from Elia. How are you?
ได้ยินเสียงผมชัดไหมเนี่ย อุ้ย เนยเต๋านี่ดีอย่างหนึ่งครับ น้องตี
Uh, and thank you very much for joining us in Bangsaen ten.
เอาล่ะ
Well, this is your first time in Thailand, right?
ตอนนี้อยู่ที่บูธ
Uh,
Personal Best Run นะครับ
have you been here for three days
เดี๋ยวต้องจัดหน่อยเพราะ ว่ามี
What do you think about Thailand?
ออเดอร์จาก ตาเบิร์ดวิ่งยังไงให้อ้วนแล้วก็พี่ก๊อฟเรียนรู้รันนะครับ
Ah, okay, thank you very much for joining us.
เดี๋ยว จัดให้ก่อนเขาว่าเขา บอกว่าเขาอยากได้สี
And what do you plan for your strategy for tomorrow race?
ใหม่นะ ลอง ดู
Any plan? Bangsaen ten race. และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญ
อ่ะ เหมา
อ่า
ผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่าน
ไปครับ
ไม่เป็นอีกคู่เหรอครับ
การถ่ายภาพ
ไม่เป็นอีกคู่เหรอครับ
อะไรนะ
ร่วมถ่ายภาพเป็น
อีกคู่
ครับผมขอบคุณครับ
ที่ระลึกบนเวทีค่ะ
อีกคู่แล้วเป็นยังไงครับพี่
ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณชลัญญาชอบจิต
ก็สองคู่มันจะพันห้าสิบครับถ้าไม่งั้นจะจะสองคู่จะเป็นเจ็ด
นี่โปรโมชั่นในงาน
เชิญคุณณรงค์ชัยคุณ
ร้อยห้าสิบ
โปรโมชั่นในงานอ๋อ
ปลื้ม ท่านนายแพทย์ธนัท
นานตอนนี้กี่คู่แล้วครับ
ตันสุชัย
ตอนนี้ห้าครับ
ห้าคู่แล้ว
คุณรักจิโรจน์วานิชกรนะคะ And please may I invite onto the stage Mister Paco Bulao,
งั้นเอา เอาสีอะไรดีอ่ะ
Wings President,
นี่ก็ได้ครับโว
come to the stage for
ไซไซส์ M นะครับ
photo op.
ใช่ครับ
M X
โอเค
ครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ
M M M M
ครับ
เป็น
ขอเรียนเชิญคุณสุชาติแสงสุรภาพค่ะกรรมการบริหารสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย
มี outlet มาด้วยแก outlet รองเท้าด้านหน้าก็จะเป็น
ในพระบรมราชูปถัมภ์ในตำแหน่งเหรัญญิกและประธานคณะกรรมการมาตรฐานการวิ่งถนน
เฉียวตัน เฉียวตันกังฟูนะครับ อ่ากังฟูเพลท
อนุกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา
สี่จุดศูนย์ อันนี้เพลทครับเพลทหนึ่งจุดห้านะครับ
กีฬาสปอร์ตเป็นเลิศนานาชาติและกีฬาคนพิการขอเรียนเชิญค่ะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
รวมทั้งขอเชิญ คุณไอริส อุปสมิธ
มีเจลโบครับ
ผู้อำนวยการกลุ่มบริษัท The จี เอส เอฟ Group และแบรนด์ โฟร์ เอฟ Thailand บริษัทเยอรมัน Sport and Lifestyle จำกัดแบรนด์ โฟร์ เอฟ ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมว่าผมต้องเดินไปหา ลูกก่อนละ
ขอเรียนเชิญคุณสโรชา
อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้าสปริงเนอร์ครับรองเท้าแตะวีอิง
อื้อสัมพันธกิจท่านผู้จัดการฝ่ายการตลาดเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ค่ะ
อ๋อ
ขอเรียนเชิญคุณจุลินทร์โออภิรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท Prime World Solution จำกัดค่ะ
คนเยอะนิด นึงครับผมต้องต้องขยับออกไปละ
ขอเรียนเชิญคุณกนิกดัน เพียรลิขิต Marketing Director จากไทย ดอท รัน
บูธอาลีครับ
รวมทั้งขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีและศรีราชาค่ะ
บูธอาลี บูธไทยรันก็มาครับ ไทยรันก็จะมีเสื้อ หลากลายหลากสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะผู้มีเกียรติร่วมถ่ายภาพนะคะในครั้งนี้ค่ะและดิฉัน เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความร่วมมือที่เกิดขึ้นค่ะ bangsaen10
ก็จะมีเสื้อผ้ากีฬาแบรนด์ต่างๆมาเยอะครับ
จะเป็นงานที่นอกจากพวกเราทุกคนจะมีความสุขแล้วนะคะเรายังที่จะ
งานนี้ เนาะ อันนี้แบรนด์อาริรันก็มา
สามารถร่วมกันเป็นกระบอกเสียงเพื่อที่จะทำให้บางแสนและจังหวัดชลบุรีนั้นกลายเป็น sport city ที่มีความ
ประเด็นคือตอนนี้มีงานเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแถลงข่าวพอดีครับเสียงก็เลยดังหน่อย
มีชื่อเสียงและก็เต็มไปด้วยความยั่งยืนในการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดงานที่มีคุณภาพอย่างนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในโอกาสหน้านะคะ
บูธออนคลาวก็มาครับ พูม่าอาดิดาสมาเนาะ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราให้เวลา
อ่า โอเคเดี๋ยวออกไปหา
สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนและช่างภาพในการบันทึกภาพกันสักครู่ค่ะ
ลูกเต้าก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมปะเนี่ยเออเพราะว่า
ค่ะในโอกาสหลังจากนี้นะคะ
เสียงในงานนี่ดังมากๆนะ
การแถลงข่าวของเราสิ้นสุดลงงาน
แต่ผมขอออกไปหาลูกก่อน
ต่อไปดำเนินงานวิ่งที่เดินทาง
รอละ และนี่ก็เป็น บรรยากาศรับบิบและชุดนะครับ ก็ พอดีลูกขาอ่อนแรงนิดหน่อย อุ้มหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สตาร์ท ตีห้าสี่ห้า ดูก่อนครับว่าจะ ถ่ายวิ่งด้วยไหมถ่ายงานวิ่งด้วยไหม ถือไหวไหมนะครับ เนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีครับที่ Race Start นะ ตอนนี้ขอพาลูกไป เล่นน้ำก่อนครับเล่นทรายก่อนครับ บ๊ายบาย
Como tú. Yo quiero bajarte la luna, yo quiero verte desnuda.